ผมจะได้ผมที่ไทยเกียไงเมื่อก่อนที่เราไปดูพังงานะ
อ่า
ผมจะได้มาเรียกฉันนอนลงซื้อ
โอ้ เรียกตั้งนานไม่ตอบเลยไม่นี่เลยนะนึกไม่ออก โทรไปคุยกับควานปักใต้หน่อยดิว่าเอาไงเนี่ยเรียกใช้คำศัพท์ยังไงเนี่ย
ควานที่หนึ่ง ได้ <laughs> ภาษาก็ไม่เข้าใจ ช้างก็ไม่เข้าใจคนก็ไม่เข้าใจ <laughs> เข้ากันลำบาก
แล้วจะไงอาจจะต้องได้ไปขอคำศัพท์
ได้ไปขอภาษาจากพี่เล็กครับที่พังงา
ครับ
สักหน่อยครับ
<laughs> ฝากข้อความนะครับถึงพี่เล็กพังงานะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆเจ้าของช้างแล้วก็ควานทางใต้ เดี๋ยวทางทีมภัทรอาจจะติดต่อไปนะครับเพื่อจะขอ เรียนรู้ขอจำอะไรนะขอคำศัพท์
ภาษาผู้ช้างไม่เหมือนกับเหนือ เหนือไปยางใต้ไปยาง พูดกันไม่เข้าใจเลย
เมื่อกี้พยายามบอกให้นอน
ใช่พยายามนอนให้ซาให้นอนเขาไม่รู้เขาไม่นอน นึกถือว่าเอ๊ะเขาเรียกว่าซุงหรือเปล่านอนลง เลยเขาก็นอน
กว่าจะนึกคำศัพท์ได้
นาน
ผ่านไป20 นาที
ครับ
ตอนแรกนึกว่าช้างดื้อ
ใช่
โอเค ก็ย้ายที่เรียบร้อยครับ